อยากเติมเกมที่ราคาถูกถูกต้อง Elasticshop มีเกมมากมายให้เลือกซื้อนะครับ รวมถึงปลอดภัยบริการดี และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สามารถ add ไลน์รวมถึงทักเฟซแฟนเพจ Elasticshop ได้เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอณจังหวะนี้นะครับผม รวมถึงสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปของเราได้เลยนะครับผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Rebirth นะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มกาชาของน้อง2ตัวละครใหม่ที่เข้ามานะฮะแต่ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับผมเราขอประชาสัมพันธ์กันนิดนึงละกันนะครับผมอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะฮะเกมนี้นะครับผมจะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟไทยแล้วนะผมก็จะมีภาษาไทยมาให้เราด้วยทุกคน ซึ่งณตอนนี้นะผมก็สามารถไปกดติดตามได้แล้วนะครับอาจจะใกล้เปิดแล้วด้วยซ้ำนะทุกคนนะน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับผมซึ่งชื่อเกมของเขาก็คือ Yggdra Chronicle นะครับผมค่ายของเขาคือ Bonfire Gathering นั่นเองนะครับผมที่ได้เปิดมาให้กับเรานะฮะซึ่งถ้าใครนะครับผมชอบเกมแนวนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนก่อนได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ได้ไปทดลองเล่นในงานเกมงานหนึ่งนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ติดอารมณ์มากๆเลยส่วนตัวผมได้ไปโหลดเซิร์ฟญี่ปุ่นมาเล่นเลยนะครับผมคือแบบอยากลองเล่นดูนะฮะเราก็เลยไปจัดมาเลยนะครับผมซึ่งนี่ก็เล่นมาขาดมาหลายเดือนมากๆแล้วนะฮะแล้ววันนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีก็เลยลองมาสุ่มหาน้องๆดูซิเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับผมก็จะมีทั้งมีอาแล้วก็ไอมานะครับผมถ้าผมพูดชื่อผิดไปก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะอันนี้แปลมาจาก Google ล้วนๆเลยละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวละครมีอานะครับตำแหน่งของเขาน่าจะเป็นตัวละครยืนหลังสุดนะครับผมทำ damage 3เป้าแบบเป็นแถวตรงนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ก็โอ้โหน่ารักมากๆนะครับผมดูดิโอ้โห skill อย่างสวย ฟาดไปหนึ่งทีนี่เลยนะครับแล้วก็ตัวละครที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวละครไอมานะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวละครสายแทงนะครับผม buff เบิบให้กับทีมของเราได้นะฮะรวมถึงเป็นตัวละครยืนหน้าสุดนะครับผมก็เป็นสายแทงนั่นแหละซึ่งถามว่าเราจะมาหาตัวอะไรนะครับผมก็มีงบแค่หาได้แค่ตัวเดียวนะครับส่วนตัวผมก็เลยจะหาไอมาละกันนะฮะเพราะว่าไอมาของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเพราะว่าตัวละครเขาเป็นตัวละครธาตุสีฟ้าไงและตอนนี้ในเกมเนี่ยธาตุสีแดงมันเยอะนะครับผมสำหรับสายแท้งเนี่ยที่ตัวละครติด meta ล่าสุดเลยก็คือไอตัวนี้ครับทุกคน ไอ้นี่เลยผมรู้สึกว่าจะเอามาแก้ meta ตัวนี้ใน arena นะครับและรู้สึกว่าไอตัวละคร damage ไอตัวใหม่ที่เข้ามามีอาเนี่ยมันเป็นธาตุใบไม้ก็จริงนะครับผมแต่ผมมีนินจาตัวนี้เล่นแล้วไงก็เลยอาจจะมาแก้ขัดก่อนได้นะครับผมเลยรู้สึกว่ารออีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าตัวที่จำเป็นจริงๆน่าจะเป็นตัวนี้แหละเอามายืนแท้งสู้กับไอตัวละครธาตุสีแดงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวสุ่มของฟรีกันก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะไปสุ่มตรงนั้น เปิดไป1ทีวิทเศษมาด้วยว่ะโอเคผมเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสุ่มนี่ก่อนนะผมคู่หูคู่ใจของเราสัตว์เลี้ยงนะฮะเราสุ่มใบไม้ไป10ใบครับผม โอ้โหในการสุ่มนี่คือแอนิเมชันนี่คือสวยมากๆนะครับผมบอกเลยเกมนี้ และขอแบบอย่าเกลือได้ไหมอัดคลิปครั้งแรกของเรานะฮะอย่าเกลือ โอ้โหข้ามไปเลยครับผม อันนี้ได้เกลือแน่นอนครับ skip ไปเลยฮะโอเคได้ SR มานะครับสุ่มไปต่อครับทุกคน skip ไปเลยครับไม่ต้องลุ้นโอ้โหสีทองมาว่ะขอเป็นตรง rate โอเคครับผมก็ได้อยู่นะฮะ แต่ไม่ตรง rate ไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคผมแต่มันไม่ใช่ key หลักของเราไง key หลักของเราเนี่ยคือตัวละครตัวนี้ทุกคนไอมานะครับมาสุ่มจนกว่าจะได้ซึ่งเพชรก็น้อยอยู่แล้วนะครับเรามีตั๋วฟรีอยู่10ใบออกก่อนคือปิดคลิปครับทุกคนเพราะอะไรเพราะจะเก็บสุ่มในคลิปหน้าไง ขอดองเถอะเพราะว่าเพชรเยี่ยมหายากแล้วตอนนี้และตอนนี้ก็คือเกลือนะครับซึ่งถ้าไม่เกลือเนี่ยมันจะเป็นแสงลุงนะทุกคนนะแต่แบบนี้คือเกลือนั่นเองนะครับซึ่งเอาตัวละคร1ดาว2ดาว3ดาวมาเถอะเอามาอัพดาวก็ยังดีครับทุกคนเพราะได้ตัวซ้ำเนี่ยมันจะได้เศษเป็นใบไม้นะครับซึ่งใบไม้อย่างเงี้ยเอาไปแลกตัวละครได้ด้วยนะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็โอเคแหละก็ไม่ได้แย่นะฮะไป 1,500 เพชรทุกคนการันตี2ดาว1ตัวแต่เราไม่สนใจไงระหว่าง3ดาวแล้วโลภมากปุ๊บโอ้โห แม่งไม่ลุ้งเลยว่ะ แม่งไม่ลุ้งก็ข้ามนี่ครับรออะไร <laughs> โอ้ยเกลือจัด โอเคครับได้นี่ใหม่แกโอเคข้ามไปต่อครับทุกคน 1,500 เพชรอีก1รอบไปครับอยากเกลือได้ไหมฮะอยากเกลือน้องหนู กดไปโอเคลุงแบบนี้ครับทุกคนมี3ดาวแน่นอนครับต้องแบบนี้แหละเกมมาจัดมาแจมๆโอ้โหแจมแน่นอนขนาดคนสุ่มยังแจม บึ้มมา3ดาวตัวแรกครับทุกคนนั่นก็คือตรง rate เลยหรือเปล่า พึบ โอเคคือเฮ้ยตัวใหม่ครับเรายังไม่มี เฮ้ยแต่เสียงมันไม่ดูไม่ใช่ว่ะเสียงมันดูไม่ใช่ทุกคนและท่าประกอบ โอ้ยแม่มด โอเคครับทุกคน ไม่ตรง rate นะฮะ <laughs> มาทำไมวะเนี่ยไอ้บ้านี่ก็เป็นตัวละครตีหลังสุดนะครับผมซึ่งมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหนอก rate ทั้งนั้น โอ้โหแต่เกมนี้นะครับผมยังดีนะทุกคนนะถ้าเราสุ่มและเกลือจริงๆเนี่ยมันยังมีการันตีให้กับเรานะครับผมในการสุ่มครบ200ครั้งซึ่งถามว่าเราสุ่มถึงไหมก็ไม่นะครับและในคลิปก่อนเนี่ยเราไม่ได้อัดคลิปอะเราสุ่มไปประมาณ 15,000 เพชรอะแม่งไม่ออกเลยเว้ยทุกคนอีกเกมอีกตัวละครหนึ่งนะฮะโอ้โหแม่งโคตรเกลือ ข้ามไปเลยครับทุกคนโอเคครับเกลือไปอีกครับ ข้ามไปเลยครับไม่ต้องสนใจมันแต่1ดาวเกมนี้ถือว่าโกงนะครับทุกคนนะฝากบอกไว้ก่อนเลยนะครับ1ดาวนี่ไม่ได้อ่อนเหมือนตัวละครเกมอื่นนะครับเกมนี้ก็โกงนะฮะบอกไว้ก่อน พอลุงโอ้ยแม่งเอ้ยกูขอ คลิปเดียวเนี่ยออกเถอะเพื่อนโอ้โห2ดาวตัวเดียว โอ้โห very good เฮ้ยออกก่อนเร็วๆเพชรจะหมดแล้วเพื่อน ไอมา ไอเวนออกเถอะ เห็นอยากได้หน่อยนี่ออกยากจริงๆเลยเฮ้ยมาแล้ว นะโมตัสสะครับทุกคนช็อตนี้ขอ3ดาวแล้ว2ตัวไม่โลภเลยแต่ขอหน่อย rate drop ถือว่าโอเคกลางๆครับทุกคนช็อตนี้ถ้าได้มาคือปิด job มาเฮ้ยเอฟกดผิดอะไรวะเนี่ยคลิปค้างโอเค <laughs> ลุ้นไปหน่อยโอเคครับทุกคนเราข้ามไปเลยครับนั่นก็คือตัวละครที่ยังไม่มีใช่ไหมอุ๊บเสียงแบบนี้ เสียงแบบอ้อนๆอย่างนี้ต้องใช่แน่นอน ต้องใช่ใช่ไหม โหดูดิได้3ดาวมาปั๊บแล้วมันจะมีแบบฉากให้ดูด้วยทุกคนและก็คีบขนมไปกินครับคุกกี้นั่นก็คือเรียบร้อยครับผมตรง rate นะฮะไอมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับผมจะได้สูงสุดคือ3ดาวนะครับผมในการสุ่มนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับไม่ได้สิ้นสุดแค่3ดาวอย่างเดียวนะครับเราสามารถอัปเกรดตัวละคร1ดาว2ดาว3ดาวขึ้นไปถึง5ดาวได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าใครมีเงินเหลือก็สามารถเติมยัดเพื่อจะเอาน้องให้ถึง5ดาวเลยก็ได้นะครับผมแต่ถามว่าผมมีไหมก็ไม่นะฮะซึ่งไอตัวละครซ้ำๆที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็สามารถเอาไปแลกตัวละครได้ผมชิ้นส่วนเห็นไหม115 รีเซตเนี่ยเห็นปะก็สามารถแลกได้หมดเลยนะครับมีทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น1ดาว2ดาวหรือ3ดาวมีให้แลกหมดเลยนะครับผมนี่นะฮะตัวใหม่ก็มีนะครับซึ่งตรงนี้จะมีให้แลกเฉพาะเศษตัวละครที่เรามีนะครับผมตัวละครที่เราไม่มีมันจะไม่มีให้แลกเด้อ โอเค ซึ่งเราก็ได้ตัวละครที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปั้นสุดโชว์ไปเลยหนึ่งทีนี่นะครับผม เดี๋ยวการรีวิวเดี๋ยวเรามาทำคลิปให้ดูละกันนะครับผมสำหรับตัวละครไอมาแล้วกันเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าตรงคอนเซปต์เราเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ถือว่ากลางๆครับผม rate drop ก็ไม่ได้เกลือมากมายนะฮะขอประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ใกล้จะเปิดแล้วนะครับผมสำหรับ Yggdra Chronicle นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกม Turn Based MMO นะครับผมเล่นฆ่าเวลาได้สบายเลยนะฮะเกมนี้และตัวละครแต่ละตัวนี่คือน่ารักมากๆเลยนะครับผมดูน้องๆแต่ละคนสิโอ้โหรอให้เรามาจับมาจองกันอยู่นะครับผมดูโอ้โหสุดยอดก็สามารถไปลงทะเบียนได้แล้วนะตอนนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวนี้มาป้ายยาล้วนๆครับผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับเพราะว่าชอบจริงๆนะครับผมชอบตั้งแต่งานเกมที่เราไปเล่นมาแล้วนะครับผมซึ่งใครอยากเห็น gameplay เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมมาจัดทำให้หรือว่าวิธีการเล่นต่างๆรวมถึงตัวละครที่น่าเล่นต่างๆละกันนะฮะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.